เอาไอ้อันนั้นนำแหน่เด้อ หมวกกันน็อกมาใส่นำแหน่ นั่นเดี๋ยวหาเขาโบกเขาหยัง โอ้ มีด่าน เข้ามา ทางเข้ามานั่น มีด่านตำรวจนำ มื้อนี้มากินแจ่วบักม่วงกับน้องโดนัทครับ มาแก่เอารถน้องโดนัทไปเช็คทะเบียนใหม่ เฮ็ดปื้มทะเบียนรถหาย ปื้มคู่มือหายครับ เลยไปเอาไอ้ทะเบียนรถบ่ได้ ไปเสียค่าธรรมเนียมใหม่ครับ โดนัทลาครูบ่ล่ะมื้อนี้
แม่น ลาแล้ว
บ่ ครูว่าจั่งใดล่ะ
บ่ หมู่อันนั้น
ให้หมู่ลาให้ โดนัทเลยขาดโรงเรียนนี่ครับ ตอนแรกว่าจะให้เพิ่นไปเรียนเคิ่งมื้อ เพิ่นว่าหยุดเต็มมื้อเลยนะ เพิ่นว่า เมื่อไหร่จะไลฟ์สดน้องอิหยังครับ ช่องบ่าวตุ๊กตุ๊กไลฟ์สดครับ ขอบคุณครับผม ถ้ามีโอกาส ช่องเฮายังได้น้อยอยู่ครับ ฝากเบิ่ง ฝากติดตามแหน่เด้อ บ่ได้ลงคลิปมา 2 มื้อละ ผมกลับไปไทย เพิ่งมาฮอดครับ มื้อนี้มีภารกิจพิเศษ เดี๋ยวจะบอก จะให้วิธี จะพาไปเบิ่งวิธี <laughs> กรณีที่เฮ็ดไอ้ปื้มไอ้ทะเบียน ปื้มหยังก็เอิ้น ปื้มคู่มือรถหายนะครับ เลยต้องเอารถน้องโดนัทนี่ครับ ที่ FC เพิ่นซื้อให้นี่ ไปเช็คอยู่ร้านใหม่ครับ เพื่อจะออกคู่มือ ทะเบียนบ่ทันได้ออกครับ ซื้อมา 3 เดือนแล้ว พอดีหายซ้ำ <laughs> ว่าจะไปเอาไอ้ทะเบียน ก็เลยให้น้องโดนัทหยุดเรียนหนึ่งมื้อครับ มันจะเอารถเพิ่นไปเช็คอยู่เซโนพุ้นครับ แก่จากนี่ไปเซโน อ้าว กินข้าวเช้าแล้วบ่โดนัทนี่
กินแล้ว
ได้หยังกิน
ป่นกะปู
ป่นกะปู โอ้ ป่นกะปูอันนั้นบ่
ปูแดง
ปูแดงบ่ มันแซ่บอยู่เด้เนาะ สบายดีครับผม สบายดีน้องโดนัท สบายดีนะ เอาแจ่วบักม่วงมาสู่น้องโดนัทกินครับ จะเอารถเพิ่นไปเฮ็ดทะเบียนใหม่ครับ เฮ็ดปื้มทะเบียนใหม่ แม่เพิ่น สบายดี แม่เพิ่นก็ยังงามๆ กินข้าวเที่ยงครับ กินข้าวกับป่นกะปูครับ <laughs> ก็แซ่บเด้เนาะ เตรียมแล้วบ่ ให้เพิ่นปั้นข้าวแหน่จักหน่อย ยังทันอยู่ดอก
โอ้ จะไปบิน
ฮะ เพิ่นไปอยู่ไสล่ะ
ไปหน้าเป็นหลักหนึ่งหลักปลาย
บ่ได้โทรหาเพิ่นบ่ตั้งแต่เนี่ย แต่เช้าบ่ได้โทรเลยบ่ที่บอกไว้
บอกแล้วเพิ่นไปนา
เออ
เขาไป เพิ่นไปเยอะเขา
ปั้นข้าวก่อนตั๊ว ยังทันอยู่ดอก เพิ่นนัดเพิ่น 12 โมง อยู่นากุดจาน อยู่ลาวก็หนาวครับ เดี๋ยวนี้ลม ลมแฮง มื้อนี้มาน้องโดนัทขาดโรงเรียนครับ ผู้สาว ม.5 ครับ ผู้สาวมัธยมปลายครับ ม.5 16 ปีครับ 16 แล้วเนาะ โดนัทเนาะ เพราะแต่วันเกิดผ่านมาบางหันครับ 16 ปี 1 เดือน ทันได้พอเดือนซ้ำเนาะ <laughs> เพราะแต่วันเกิดเพิ่นบางหันครบ 16 ปีครับ แต่มาจ้ำนำแหน่ ป่นกะปู ข้อยก็อยากลองเบิ่งอยู่ ป่นปูแดงแม่นจั่งใด เคยกินแต่ป่นปูนา ถ้าแซ่บข้อยจะซื้อมาป่น ไปแวะหาน้องไม้มินให้เบิ่งบ้าง <laughs> น้องไม้มินไปโรงเรียนครับ น้องไม้มิน มื้อนั้นเห็นสีข้าวอยู่ โอ้ย เสียดายบ่ได้ไปสีข้าวซอยเพิ่น โดนัทกินบ่เบิดเลยบ่เดี๋ยวนี้ หน่วยหนึ่งก็กินบ่เบิดเลย อ่ะ โอ้ อีหยังเลยน่ะ หนูบ่ ฮะ
หนู
ปิ้งบ่ นี่ข้าวเที่ยงเพิ่นครับ โอ้ นี่ดิ
นี่ก็หนู
ป่นกับข้าวเที่ยงเพิ่นนี่ เพิ่นเฮ็ดป่นกับปู มีหนู ไผล่ะไปหาหนู
หาเองนี่ล่ะ
โอ้ นี่อีหยังนี่ ซี้น
โอ้ย ต้มตีนงัว
ต้มตีนงัว มีแจ่ว สวัสดีครับ อ้ายเขามากดไลค์แล้วสิไปทำธุระครับผม
มานะ
เดี๋ยวผมซิม ข้อยอยากซิมแต่ป่นกับปู ค่ะ นี่ โอ้ย ปิ้งหนูบ่นี่ ใส่ โอ้
กินส่วนหนึ่งแล้ว
หนูพุหรือหนูหยัง
หนูพุ
โอ้ หนูพุเป็นตากินอยู่ถ้าหนูพุ ปิ้งหนูพุครับ บ่แม่นหนูนา ไม่ได้กินนานแล้ว <laughs> ฮะ ซิมเบิ่งก่อนนะ
ลองมึงดู
นี่นี่ ป่นกับปู นี่ครับ ปู
ปูแดง
ปูแดงมันจะเหลืองๆ เนื้อมันเหลือง ช่วงนี้มันเด้ปูแดงเนาะ
แม่นล่ะ
เออ หอมตัวละ เออ ข้อยจะมาลองสูตรนะ ชิมคำหนึ่ง ก็จะเอาหนูอีกคำหนึ่ง เจ้าไปยิงเอาบ่หรือไปไอ้ห่างเอา
ไปห่างให้เอา
ได้จักโต
ได้สาม แล้วก็ลูกมา
ครับ ปิ้งหนูพุ อยู่ป่าหม่องใดมี
โอ้ย หลาย แถวทุ่งนา
ทุ่งนาเจ้ามีบ่ โอ้ เดี๋ยวข้อยจะพาเอฟซีไทยมา ก็น่ามีผู้หนึ่งเพิ่นว่าอยากไปหาห่างหนูนะ มีหลายบ่
หลาย
แห้วเจ้ามีจักหลัง
10 ปลาย
เออ ยืมเลยเด้อ เดี๋ยวจะ โดนัทเนี่ยบ่ โดนัท ฮะ พาโดนัทไปห่างหนู บ่ไปยามหนู
บ่ได้พอแห้งจักพอได้มื้อห้ามื้อพุ่นจังได๋เนี่ย
อีหลีบ่
มันหลักขนาด
เอา มันคือฮู้จักพรานมันเจ้าบ่ได้เอาเข้าล่อมันซั่นบ่
มันฮู้จัก เขามันแถวทุ่งนามันก็หลายเขา
อ๋อ อยู่ไทยเขาจะกองเข้าล่อมันเด้ โอ้ อะ ใส่ไว้ตั้ง 4-5 มื้อจังได้เพิ่นว่า
ไปเวียนเอาอยู่หั่น
ครับผม พ่อใหม่น้องโดนัทครับ โอ้ เอาแซ่บอีหลีตัวนั้นเนาะ นี่แซ่บ ข่อยมักอยู่นะ เอา ผมจะเดินทางต่อกันเด้อครับ ผมขอบคุณหลายๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อ